ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านทั้ง 12 หมู่บ้านของมะเกลือใหม่ข้างบนเวทีครับขออนุญาตเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ นะครับเมื่อเช้านี้ เรามีพิธีบวงสรวงแล้วก็มีรำบวงสรวงนะครับดนตรีสาวงามทั้ง3ชุด ผมมองแล้วผมมานั่งชมบรรยากาศแล้ว ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนภาพจะออกจากสูงเนินบ้านฉันไปเนี่ยนะครับรับรองว่าการรำทุกชุดนั้นนะครับจะสร้างความจดจำความประทับใจให้กับพี่น้องชาวตำบลมะเกลือใหม่อย่างแท้จริงครับ นี่คือผู้นำทั้งนะครับ12 หมู่บ้านโดยการนำของท่านกำนันโกศินทร์ภูมิสูงเนินกำนันตำบลมะเกลือใหม่ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ และสิ่งสำคัญยิ่งนะครับหัวเรือใหญ่ในการจัดงานนะครับบวงสรวงนะครับศาลเจ้าพ่อบุญลือในครั้งนี้นะครับคนคนนี้ที่มีแต่ให้นะครับพี่แกจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมนั่งคุยอยู่ครับเพราะว่าสนิทสนมกันนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมารับใช้นะครับพี่กำนันดำนายกหิรัญนะครับก็ขออนุญาตปรบมือต้อนรับท่านนายกหิรัญพงษ์พันใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่นะครับ สิ่งต่างๆนะครับสิ่งที่ดีและสิ่งที่ดีงามก็จะเกิดขึ้นนะครับให้กับทุกท่านพี่น้องชาวตำบลมะเกลือใหม่นะครับ และต้องขอเรียนเชิญนะครับเจ้าภาพการจัดดนตรีในค่ำคืนนี้ในวันนี้นะครับได้แก่เจ๊ตุ่มกัญญากรแหวนทองจันทร์นะครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นะครับท่านบอกว่าแก้บนศาลเจ้าพ่อบุญลือหาดนตรีมาให้เล่นขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับโดยตัวแทนคุณสันนะครับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันโกศินทร์นะครับได้กล่าวนะครับต้อนรับและก็พบปะกับทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ เรียนนะครับท่าน หิรัญ พรหมบรรใจนะครับนายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลมะเกลือใหม่นะครับพี่น้อง ชาวราชสีห์นะครับแล้วก็ ทั้งท้องที่ท้องถิ่นนะครับวันนี้นะครับ มีความสุขนะครับที่เห็นพี่น้องนะครับมาให้กำลังใจนะครับมาร่วมงานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้านะครับเป็นพิธีมาไหว้ตั้งแต่ตี 2ตี 3แล้วนะครับแล้วก็เป็นพิธีตอนช่วงสายนะครับแล้วก็ขอบคุณนางรำนะครับทั้ง3ชุดนะครับที่ทำเพื่อปู่ตาของเราในครั้งนี้นะครับขอบคุณหลายๆทีมงานที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เกิดงานทุกวันนี้นะครับก็เป็นพี่น้องช่วยกันได้รับการสนับสนุนนะครับก็ มีช่วงเช้าก็เป็นดนตรีนะครับแล้วก็ช่วงกลางคืนก็ มาเชียร์มวยด้วยกันนะครับก็มีมวยมีหนังนะครับก็ งานประเพณีในครั้งนี้นะครับจะจัด เลยไม่ได้นะครับถ้าขาดพี่น้องสนับสนุนร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่าเราร่วมมือร่วมใจกัน จัดขึ้นมาให้ปู่ตานะครับแล้วก็ ทุกปีนะครับไม่ว่าแรม6 ค่ำเดือน6นะครับเราจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับเพื่อที่จะมาสักการะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับคือศาลปู่ตาของเรานะครับวันนี้ก็ สนุกสนานร่วมกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับขาดตกบกพร่องอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างก็ให้อภัยกันนะครับเราจะไม่มีเรื่องกันนะครับวันนี้นะครับให้สนุกสนานนะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับก็ สร้างความเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับก็ขอบคุณมา ณที่นี้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านกำนันโกศินทร์ ทูลสูงเนินกำนันตำบล มะเกลือใหม่นะครับและโอกาสตอนนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกหิรัญพรหมพันใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่นะครับได้กล่าวเปิดการจัดนะครับงานบวงสรวงในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่านกำนันโกศินทร์ ทูลสูงเนินกำนันตำบลมะเกลือใหม่เรียนท่าน ผู้ใหญ่บ้านทั้ง12หมู่บ้านเรียนสมาชิก เรียนเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านครับที่ เข้าร่วมและเรียน พี่น้องชาว ลูกเจ้าพ่อบุญลือทุกท่านครับวันนี้ เป็นมหานิมิตที่ดีครับที่เราได้มาจัดงาน หลายวันหลายครั้งหลายปีที่เราไม่ได้จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้อันเนื่องมาจาก โควิดนะครับวันนี้เราก็ได้เริ่มต้นในศักราชใหม่ ซึ่งเป็นศักราชที่บอกว่าเราได้มา ร่วมบุญบารมีของเจ้าพ่อบุญลือตั้งแต่วันแห่วันที่5เราก็มาร่วมกันอย่างเต็มบุญหนาฝาคั่งวันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับขอให้พี่น้องเราสนุกสนานกับวงดนตรี วงอะไร Not Music ให้เต็มที่ทางรถองค์การบริหารส่วนตำบลก็พร้อมมาแล้ว เจ้าหน้าที่ก็พร้อมประจำจุดเรียบร้อยหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมหมดแล้ววันนี้มีแต่พี่น้องเราที่จะมาร่วมสักการะกับเจ้าพ่อบุญลือนะครับขอบพระคุณท่านกำนันโกศินทร์ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ขอบคุณชาวราชสีห์ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับที่ร่วมงานขอบคุณชาวบ้านทุกท่าน ที่ร่วม งานในวันนี้ซึ่งปรากฏการณ์ที่ ส่วนราชการได้มาเห็นว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากวันนี้เราจะมา ปลื้มกับ ศาลเจ้าพ่อบุญลือมาไหว้ด้วยกันนะครับวันนี้ได้เวลาเหมาะสมนะครับท่านผู้ใหญ่นกผมขอเปิด งานพิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อบุญลือเมื่อเวลานี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกหิรัญ พงษ์พันใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่ได้กล่าวเปิดนะครับกำลังใจสำคัญยิ่งนะครับในวันนี้โดยเฉพาะผมได้เรียนนะครับเมื่อสักครู่ว่าผู้ที่นะครับจัดหาดนตรีมาเล่นในช่วงกลางวันนี้นะครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับ นี่คือน้ำใจไมตรีที่นะครับลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาพ่อใหญ่บุญลือได้จัดนะครับน้องนะครับมอบให้กับท่านก็คือนะครับจัดดนตรีมาเล่นในครั้งนี้นะครับขอบพระคุณเจ๊ตุ่มตัญญากรแหวนทองจันทร์นะครับตอนนี้อยู่ประเทศไอร์แลนด์นะครับมีตัวแทนคุณสันอยู่นี่ครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ เราก็จะสนุกสนานกันต่อไปต่อจากนี้รถฉีดน้ำมาแล้วด้านหน้าเวทีออกมาเยอะๆสาวงามสตรีต่างๆนะครับมาสนุกด้านหน้านะครับเขาเรียกว่ามาวันไหลสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งกับการจัดงานบวงสรวงพ่อใหญ่บุญลือในครั้งนี้ครับขออนุญาตแจ้งว่าเมื่อเช้านี้มีผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญอนุโมทนากับงานบวงสรวงนี้ยอดอยู่ที่ 68,770 บาทสาธุสาธุสาธุเรายังนะครับรอรับสายทานน้ำใจที่ท่านจะร่วมบุญอนุโมทนาด้วยนะครับและค่ำคืนนี้นอกจากนะครับวันนี้ช่วงกลางวันดนตรีเล่นสด จบลงแล้วนะครับจากน็อตมิวสิกกลางคืนนี้ศึกวันรวมน้ำใจพ่อใหญ่บุญลือเปรียบมวยแล้วหลายคู่ด้วยกันมาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจนะครับลูกหลานเรานะครับที่จะ มาแสดงความสามารถในการชกมวยกันในค่ำคืนนี้ครับโอกาสตรงนี้นะครับผมจะขอให้ทุกท่านได้ปรบมือให้กับทีมงานทั้งหมดบนเวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยข้างล่างและด้านหน้า